สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ 26 เดือน 3 ปี 68 นะครับผม หายไปนานเลยเนาะ ไม่ได้ทำนานเลย สำหรับลาวพัฒนาหลังจากที่ออก 11 1177 เนาะ บนเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนะ 1177 แล้วผมก็ไม่ได้ทำต่อเลย เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของวันนี้ หวยลาวพัฒนาวันนี้ก็จะเป็น เด่นนะครับ ก็จะมี วันนี้ได้ 789 นะ 789 789 เอา 8 กับ 7 มา 789 เอา 8 กับ 7 ก็จะมี 83 81 89 73 71 แล้วก็ 79 กันนะครับ 85 75 86 แล้วก็ 76 นะ จะไม่เข้ามาตัวเด่นก็ยังดีนะ ขอให้มี 8 กับ 7 มานะวันนี้ 8 นะทุกคนนะ ฟัน 8 นะ ตัวเน้นก็จะมี 8 83 81 89 แล้วก็ 73 83 81 89 73 นะครับผม เวลาพัฒนาเลข 2 ตัวก็จบไปแล้ว 8 กับ 7 ต่อไปมาดู 3 ตัวครับผม 3 ตัวก็เน้นที่ 8 นะ วันนี้เน้นที่ 8 เลย 831 839 83 5 กับ 6 เอา 6 เนาะ 836 819 816 แล้วก็ 896 ก็มีเท่านี้ครับผมนะก็ขอให้มา ทั้งหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยด้วย นะขอให้มาทั้งลาวทั้งนอยวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ